เขากับบ่ว่าง
ของแท้
ว่างแล้วของแท้
โอ้ย
หาหมองนั่ง
<laughs> นั่งตรงนั้นแหละ
เนี่ย
มามา
มามามา
เอาแม่ปูเสื่อ บัดนี้
ของแท้ของแท้ของแท้อึ๊บเอา
อืม
บ่มีบ่มี
กินจะเข่าเจ้า
เพิ่นสิกินข้าวกันแม่ลูก
บ่คงบ่ลองกินโอ้ย
แซ่บบ่บัดนี้เอา
เดี๋ยวบ่ได้กินบ่ได้ซิม
จับเบะเบะ
อืม อืมแซ่บหอม
กินอะไรก็บ่พ้นส้มตำ
มาเด้อค่ะผู้ชม
เนาะ
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
กินหยังก็บ่พ้นส้มตำเนาะ
แม่นหอมแซ่บ เนื้อข้าวเหนียว จำ
ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆ
ต้องขีดตอนน้ำ อ้าวจำยังวะ
เป็นสองขีดตอนปลาแดกของแท้
พักไปใส่เบิดล่ะ พักไปใส่เบิด
ข้าวบ่มี
พักบ่มี
คือหยังก่อน คือตำบักหุ่งจับแล้วก็
เฮ้ยอย่าเสีย
จับสิจับสิ
<laughs> ฝนก็ตกคนกินข้าว
อืม หอมมากมาก เขาจะว่าบักนาวแพง โอ้เจ้าค่ะไปเหมามาหลายนึง
อืม
แพงเบิดทุกอย่าง
ตอนนี้แพงเบิดทุกอย่างของ
เจ้าอย่าว่าแต่บักนาวแพงไปซื้อบักพริกข่อยยังบ่ได้บักพริกเลยข่อยไปวันเสาร์
เขาเอาไปเงินด้วย
อืมแปดบาท
อืม
หาสิเฮ็ดบักพริกโตนี่
ตกใส่กระติบข้าวซะ ไว้ไกลหรือให้เว้ยชามก็ได้จานส้มตำก็ได้ เออไว้ใกล้ๆได้ไหม <laughs> มันสิบ่ถูกปากเด้ กินหยังก็บ่แซ่บแซ่บที่สุดก็คือส้มตำจ้า
เดี๋ยวดากแล้วมัน
บ่หนาวบ่ลูก
มันดีโอ้ย
พัดลมก็เปิดฝนก็ตก
อืม
มันตกได้มันบ่เย็นเด้มันร้อน
ตกแล้วมันก็ฮ้อน
ใส่เสื้อบักแรงว่าฮ้อนว่าจ้ะ
ฮ้อนคือเก่าแล้ว
อืม ใส่ตอนปลาแดกมึงเอ๊ะจะบาดจับเป๊ะ
บ่มีมาหาเห็ด
อ้าวจินตนาการเอาสิล่ะ
อ๋อ
อืม
สั่งฝันเวอร์
<laughs> จินตนาการเอาติ
อืม
แนวมันบ่มี
มันสิยากนี่เด้อตอนปลาแดกกับว่าจ้ำว่านี่อืม
สมมุติเอาบ่
อืม
เพราะว่ามันมีแต่ส้มตำบ่มีฮอดผัก บ่มีฮอดอันตอนปลาแดกแม่นบ่
แม่น
ก็เลยสมมุติเอา มาเด้อท่านผู้ชมมาสมมุติกับยายจ่อย สมมุติว่ามีปลาแดกตอนใหญ่ๆ จ้ำเอาว่าซั้น นางบอกลูกสาวนางจ้ะ <laughs> คิดได้จั่งใดวะยายจ่อยเจ้านี่ ฮะ
หืม
คิดได้จั่งใดว่าสมมุติเอาหือ
อ้าวมันขึ้นมาเองเนาะ
ติ
อืม
แม่อะ